สวัสดีครับพี่ๆผมน้องตูนรถดีมือสองสภาพดีทั่วไทยนะพี่ตอนนี้นะครับพี่เป็นตัวเข้าใหม่ของผมนะครับเป็นตัว GRAND STAREX นะพี่เป็นตัว HYUNDAi H1 นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2005 นะพี่เครื่องยนต์ตอนนี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเครื่องยนต์ A2 ด้วย ของผมเนี่ยจะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะครับแล้วตัวโคมไฟ multi-reflector นะครับพี่ๆแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแม็กขอบ 16 เลยนะครับถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นตัว VIP ด้วยนะตัว 7 ที่นั่งครับพี่ตัวนี้จะจดทะเบียนป้ายดำด้วยนะ จะเป็นตัว VIP ที่จดทะเบียนป้ายดำอยู่แค่รุ่นเดียวนะครับคือตัว GRAND STAREX นี่พี่เป็นตัว 7 ที่นั่งครับโอเคคันนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆไปดูด้านในว่างานเนี่ยจะมีกันแค่ไหนนะแล้วไมล์เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคันนี้ไม่ขึ้นถึง 150,000 ถึง 200,000นะคันนี้จะอยู่ประมาณแสนนิดๆนะพี่โอเคเดี๋ยวไปเจอกันดูด้านในครับผม
นี่นะครับคือสีโดยรอบของตัวรถนะครับพี่ เป็นตัว HYUNDAi H1 ตัว GRAND STAREX ที่ผมคิดว่าตัวนี้ถือว่าสีสวยนะ ผมยังไม่เห็นของคำว่าเก็บงานหรือว่า รอยสีที่มีปัญหามากนะพี่อย่างตัวเนี้ยผมพูดเลยเนี่ยเห็นไหม คือรอยสีที่มาจากโรงงานนะพี่ไม่ใช่มีปัญหากับตัวสีหรือการซ่อมตัวถังมาเลยนะครับตัวด้านท้ายนะครับพี่มีพรมมาให้นะครับตัวชุดแต่งของตัวรถนะครับพี่ อย่างนี้นะครับตัว GRAND STAREX นะครับผมเป็นตัว VIP นะครับพี่ มีสปอยเลอร์มาด้านบนมาให้นะครับมินิน่ารักนะครับผม ตัวนี้นะ ตัวประตูนี้จะไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะครับพี่จะปิดมือปิดเปิดมือปกตินะครับเห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับพี่มาพร้อมกับแม็ก16นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับพี่ ภายในนะครับ ตัวนี้ จะเป็นสีครีมนะครับส่วนมากของตัวฮุนไดเนี่ยจะยึดกันที่เป็นสีครีมมากกว่านะครับพี่ด้านข้างของตัวรถนะครับกระจกปุ่มใช้งานได้ปกตินะครับพี่ปิดเปิดกระจกนะครับ ไม่มีหักงอหรือใดๆนะพี่ใช้งานได้ปกตินะครับเรียวๆไปเลยนะครับ ตัวเบาะของตัวนี้นะครับ สีครีมปกตินะพี่ เดี๋ยวตัวเรือนไมล์จะอยู่ที่ 122,709 กิโลเมตรนะครับลูกค้า ดูตัวด้านหน้าก่อนนะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเคลือบลายไม้มาจากโรงงานเลยนะครับคันเกียร์เหมือนกันนะพี่อันนี้คือเรียวๆนะไม่ได้ล้างรถมาจากลูกค้ารถเพิ่งลงมาเลยนะครับก็จัดให้เลยรีวิวให้ลูกค้าเลยนะครับผม ตัวฝาปิดฝาเปิดนะครับช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ช่องเสียบ USB อีก 2 นะพี่แล้วก็ AUX มีให้อีกนะครับลูกค้า โอเคครับนี่คือภายในนะครับกระจกตัดแสงออโต้มีให้แล้วนะครับพี่ ตัวนี้จะเป็นตัว 7 ที่นั่งนะครับพี่อย่างที่ผมบอกเลยลำโพงมีมาให้นะครับ ตัวคอนโซล ตัวเบาะ ตัวเบาะนี้จะเป็นไฟฟ้าปรับตั้งออโต้นะครับปรับตั้งไฟฟ้านะพี่เลื่อนหน้าไฟฟ้าเอนหลังไฟฟ้านะครับ เข้ามาด้านในเนี่ย จะมีตัวจอให้ด้วยนะพี่ตัวจอที่ เขาเรียกว่าคอนโซลใช่ไหม กันตัวจอก็จะปิดเปิดพับออโต้ให้นะครับปิดใช้งานได้ปกตินะพี่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะ เปลี่ยนเพลงใส่แผ่นซีดีวิทยุ ก็ตรงนี้ได้เลยมีช่องเสียบไฟให้นะครับมีช่องเสียบไฟ12โวลต์ให้นะ ช่องใส่น้ำนะพี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับพี่เราไม่ใช้เราไม่ดูแล้วก็เก็บไป เป็นไงพี่สวยๆเลยนะกับคันนี้นะครับ ราคา 799,000 บาทนะครับพี่ เดี๋ยวมาดูเบาะข้างๆกันถามว่าปรับออโต้เลื่อนหน้าถอยหลังยังไงก็คือดู VIP เลยนะพี่อย่างหัวนี้ไหม เห็นไหมครับ เอนหลังออโต้นะไฟฟ้าเลยนะครับส่วนตัวเบาะอันนี้นะพี่จะเป็นตัวไฟฟ้าเลยนะครับเป็นออโต้นะเดี๋ยวพี่ดูที่ขานะครับเห็นไหม เป็นการยืดขาแนวตรงนะครับหรือว่าจะเด้งกลับก็ได้เหมือนกันนะครับพี่ เอนหลัง ถอยหน้าเดินหลังนะครับ ปกติเลยนะครับพี่ใช้งานไฟฟ้าได้ปกตินะรอบคันนะ ถือว่าเจ้าของเก่าใช้รถไม่เจ็บไม่เจ็บมากนะพี่ กับราคานี้นะที่เหมือนซื้อรถเก๋งเลยนะครับพี่ไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่คือตัว7ที่นั่งนะพี่มีตัวเท้าแขนให้แต่ผมเอายาเอาดึงลงให้ ถ้าไม่มีคนก็นั่ง2ก็วางแก้วน้ำได้ปกตินะครับพี่ มีตัววางแก้วด้านข้างให้มีลำโพงแยกให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยจะมีตัววางสายชาร์จให้ลูกค้าด้วยแล้วก็ลูกค้าคนเก่าได้เติมการติดม่านมาให้แล้วด้วยนะครับพี่ม่านด้านหลังนะครับเป็นม่านคู่หลังนะ แล้วก็ตัวตรงประตูก็จะมีม่านให้อีกนะพี่ติดตั้งมาให้เลยนะครับ
ตัวนี้เป็นตัวปี 2012 นะพี่ ราคา 799,000 บาทนะพี่ ติดต่อน้องตูนได้เลย 094-554-0384 คือรถคันนี้ถือว่าดีเลยนะพี่ คุณภาพโอเคนะแต่ราคาประมาณนี้นะพี่ คือเหมือนพี่ไปซื้อรถเก๋งแต่พี่ได้รถตู้ที่เป็นรถครอบครัวเลย คันนี้ผมแนะนำครับ รถดีครับ